OMODA and JAECOO เชิญสื่อมวลชนร่วมกิจกรรมทดสอบสมรรถนะรถยนต์รุ่นใหม่ JAECOO เซเว่น SHS ก่อนจำหน่ายในประเทศไทย OMODA and JAECOO ภายใต้บริษัท เชอรี่ ออโตโมบิล เปิดโอกาสให้สื่อมวลชนทดสอบสมรรถนะของ JAECOO เซเว่น SHS หรือ Super Hybrid System ที่นำเสนอกำลังขับเคลื่อนสูงสุด สามร้อยสี่สิบเจ็ด แรงม้า แรงบิดสูงสุด ห้าร้อยยี่สิบห้า นิวตันเมตร พร้อมมีทีมผู้เชี่ยวชาญในการให้คำแนะนำ ไม่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนเลน เข้าโค้ง การทรงตัวของรถ การควบคุมรถบนพื้นผิวเปียก เพื่อให้ผู้ใช้ได้สัมผัสประสบการณ์การขับขี่ที่ผสานความเป็นรถไฟฟ้าและรถยนต์ไฮบริดได้อย่างลงตัว ตอบโจทย์การใช้งานในเมืองที่ต้องการความเงียบและประหยัดพลังงาน ไปจนถึงการเดินทางไกลที่ต้องการพละกำลังและความมั่นใจ ด้วยระบบความปลอดภัยที่ครบครัน JAECOO เซเว่น SHS โดดเด่นด้วยสมรรถนะระดับพรีเมียม จากเทคโนโลยี SHS หรือ Super Hybrid System เป็นนวัตกรรม HEV บวก EV โลกแห่งอนาคต ที่ OMODA and JAECOO พัฒนาต่อยอดมาจากเทคโนโลยี Hybrid Generation ที่ สาม ของ Chery Automobile ทำให้ระบบเครื่องยนต์สามารถปรับเปลี่ยนการจ่ายน้ำมันเชื้อเพลิงได้แบบเรียลไทม์ตามสภาพการขับขี่ พร้อมระบบระบายความร้อนประสิทธิภาพสูง ช่วยรักษาสมรรถนะในการขับขี่ แม้ในสภาวะที่ทำงานหนัก จึงช่วยหลีกเลี่ยงสถานการณ์เครื่องยนต์สมรรถนะตก หรือทำงานผิดปกติที่เกิดขึ้นจากความร้อนสูงเกินไป เมื่อผสานกับเครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า ที ดี จี ไอ Generation ที่ ห้า ระบบ Super Electronic Hybrid ดี เอช ที ที่ออกแบบมาเพื่อรถยนต์ไฮบริดโดยเฉพาะ ช่วยให้ JAECOO เซเว่น SHS ทำงานได้อย่างนุ่มนวลไร้รอยต่อ พร้อมมอบประสบการณ์ในการขับขี่ที่เหนือชั้น ด้วยพละกำลังอันทรงพลัง ช่วยให้ขับเคลื่อนด้วยไฟฟ้าล้วน ที่ได้ความเร็วสูงสุดถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง หากมีแบตเตอรี่มากกว่า ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ซึ่งหากรวมระยะทางการขับขี่ทั้งน้ำมันและไฟฟ้าได้ถึง หนึ่งพันสามร้อย กิโลเมตร และในกรณีฉุกเฉินยังสามารถกลายเป็นแหล่งพลังงานเคลื่อนที่กลางแจ้ง เปลี่ยนรถให้กลายเป็นสถานีจ่ายไฟฟ้าที่ปลอดภัย ด้วยความสามารถในการปล่อยประจุไฟฟ้าภายนอกได้ สามจุดสาม กิโลวัตต์ โดย JAECOO เซเว่น Super Hybrid System พร้อมนำเสนอประสบการณ์การขับขี่รูปแบบใหม่ ที่ผสานเทคโนโลยีล้ำสมัย สมรรถนะเหนือชั้น และความเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมเข้าด้วยกัน และจะเปิดตัวอย่างเป็นทางการในตลาดรถยนต์ไทยเร็วๆนี้อย่างแน่นอน